โอเคนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาไปลอง top speed นะครับเวฟ 125R ของผมคันนี้นะครับ โอเค รายละเอียดอะไรไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปลอง top speed กันเลยดีกว่านะครับ ไป เดี๋ยวผมมาตามหา GPS นะผมนะจะมาลอง Top Speed เวฟ 125R ลูก 55 มิลนะฮะ ลูก 55.5 นั่นเองนะผมไปกันเลย โอเคนั้นเพื่อนพี่ๆน้องๆระยะทางก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ ระยะทางก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับกับการลอง top speed ในครั้งนี้นะครับ ดันแบบยาวๆนะครับเมื่อกี้ดันแบบยาวๆกันเลย นะครับเดี๋ยว โอ้ผมสั่นอ่ะผมตื่นเต้น เมื่อกี้ดันแบบยาวๆเลยนะครับความเร็วที่เกิดขึ้นภายในคลิปนะครับต้องแจ้งก่อนว่ายางเป็นยางใหญ่ไซส์250นะครับ เรื่องของชุดคลัตช์อาจไม่ 100% นะครับคลัตช์ยังไม่จับนะครับ อย่างที่ผมต้องการนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยว ทีนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วย นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
โอเคนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้ทำ Top Speed เวฟ125 นะครับ ได้ทำ Top Speed เวฟ125ลูก 55 ไปแล้วนะครับ ความเร็วที่เกิดขึ้นภายในคลิปมัน ผมว่ามันไม่ใช่นะครับคือผมทำ54 GPS วิ่งได้ 120 ถ้าใครเคยดูนะครับถ้าใครเคยดูคลิปผมนะครับจะเห็นว่ามันทำได้124เอ้ย120ลูก 54 นะครับในคันนี้นะครับ มันทำได้ 120 แต่พอเป็นลูก 55 มิลทำไมมันวิ่งได้แค่ 111 นะครับ ข้อแตกต่างแรกเลย 1 ชุดคลัตช์นะครับชุดคลัตช์แล้วก็ตัวคาบูที่มัน ไม่ใช่ตัวเดียวกันกับที่เป็น 54 นะครับตัวที่เป็น 54 ก็คือจูนโดยช่างที่เขา ทำรถแรงนะครับแต่พอเป็นลูก 55 ผมทำ 55 ปุ๊บชุดคลัตช์ก็มีปัญหา คาบูผมก็เปลี่ยนใหม่ คาบูไม่ได้จูนนะครับก็คือใส่ปุ๊บก็ไล่ ทุกอย่างให้มันปกติก็ขี่แค่นั้นนะครับไม่ได้ไล่อากาศนมหนูอากาศน้ำมันเลยนะครับในส่วนของชุดคลัตช์ นะครับชุดคลัตช์นี่นะครับผมก็ หลังจากทำลูกมาแล้วมันเกิดปัญหานะครับเกิดปัญหา คลัตช์ลื่นนะครับก็ไปแก้ปัญหาคลัตช์นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัวนะครับความเร็วที่เกิดขึ้นในคลิป ก็อย่างที่เพื่อนๆพี่น้องได้เห็นกันก็คือแค่110 111นะครับ ทีนี้ผมต้องมาวิจัยต่อนะครับ ทีนี้ถ้าผมมีรูปเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตอนเป็น54นะครับว่ามันเคยทำ GPS ได้120 จริงๆนะครับแต่พอเป็นผมจะเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่า120 ลูก54 กับลูก 55 ทำได้แค่111นะครับนี่แหละคือข้อแตกต่างนะครับพอเป็น55 ปัญหาที่เกิดก็คือเรื่องชุดคลัตช์ตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ปัญหาไม่ได้เกิดเพราะว่าทำลูก 55 นะครับก็คือมันถึงเวลาของมัน <laughs> นะครับมันถึงเวลาของมันมันมาตรงกับที่ผมทำลูก 55 พอดีนะครับก็ความเร็วที่เกิดขึ้นนั่นแหละผมก็ต้องชี้แจงให้ฟังก่อนว่าบางคนพี่ลูก 55 ทำไมมัน ได้แค่นี้นะครับผมลูก 54 ลูก 53 ยังวิ่งได้เยอะกว่านี้นะครับผมต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ เรื่องของชุดคลัตช์นะครับชุดคลัตช์ที่มีปัญหาคาบูที่ผมไม่ได้จูน แบบ เอาจริงเอาจังกับการดันโลครับนึกออกไหมนั่นแหละนะครับก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโอเค ไปแล้วมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ แชร์ให้ผมด้วยอะไรก็ได้นะครับกดติดตามสำคัญนะครับกดติดตามโอเคไปแล้วเดี๋ยวผมมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าเวฟ 125R ไปแล้วบ๊ายบาย